นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทีมงาน หนุ่มพุทธคุณสามมิติช่วยชาตินะครับ โดย ท่านพระครู กิจนะครับแห่งวัด พรหมวงศานะครับหรือวัดหลวงพ่อเนนเก่านะครับ ก็ได้สั่งน้ำมนต์มาอีกล็อตแล้วนะครับล็อตนี้ สี่พันแปดร้อย ขวดนะครับ คราวที่แล้ว ห้าพัน ขวดเนี่ยก็ไม่พอแล้วนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้สัมผัสแล้วนะครับว่าการมีพุทธคุณเนี่ย เป็นน้ำมนต์ถึงแม้จะเป็นน้ำมนต์ติดตัวติดบ้านเนี่ยก็มีขวัญกำลังใจนะครับถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เรามีความสบายใจเราก็ควรจะ นำมาใช้เถอะครับนาทีนี้อะไรก็ได้ที่ช่วยให้เรารอดครับอาจารย์หนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
เอออาจารย์หนุ่มครับผมทีมงานนะครับก็อยากจะทราบว่าการทำน้ำมนต์ของอาจารย์หนุ่มครั้งที่แล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วนะครับ ห้าพัน ขวดนะฮะได้ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ค่อนข้างดีแล้วหมดไปไวมากนะครับที่มีอยู่ที่เห็นกองกองอยู่อีกด้านนึงนั่นคือจองแล้วเลยต้องทำล็อตใหม่นี้ขึ้นมานะครับก็ ทีมงานก็จะพยายามเก็บสถิติด้วยนะครับคือไม่ได้แจกไปอย่างเดียวต้องเก็บดูสถิติว่าเป็นติดเชื้อกี่ราย รับน้ำมนต์ไปดื่มแล้วหายกี่รายดีขึ้นยังไงอะไรยังไงนะครับ
แหม
ก็จะทำสถิติไว้
ท่านอาจารย์ทำอย่างกับเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
ใช่เพราะว่าวิธีของเราไม่ยังไม่เคยมีใครใช้ไง
มีผลทดลอง อืม
ในโลกใบนี้ในประเทศไทยยังไม่มี
ครับผม
นะครับเพราะนั้นก็ต้องมีการ ตัวอ่าเขาเรียกอะไรหลักฐานอ้างอิง
เออครับผม
นะฮะ
ถ้าอาจารย์มั่นใจไหมครับว่าวิธีที่อาจารย์ทำเนี่ยมันจะช่วยชาติเราให้พ้นวิกฤต
โอ้ย
ไอ้โรคติดต่อครั้งนี้ได้ครับ
จะเอาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ ผมมั่นใจชนิดพันเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้เห็นคลิปไหมที่ผมรูปคอไอ้จานใส่รูปคอของพี่วันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลดำเนินเนี่ย
อืม
นั่นก็หายไป ทันทีทันตาเลยนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอาการของแกหลังนั้นแกจำได้ไหมแกดื่มน้ำมนต์ทันทีเลยเพราะแกกลัวมากผมจานใส่รูปแล้วยังไม่พอแล้วแกดื่มน้ำมนต์อีกปุ๊บหายก็ขึ้นมาอีกเป็น
อืม อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เราสร้างความมั่นใจเลยครับ
แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่บ้านเมืองไหมครับว่า มันยังไงจะช่วยบ้านเมืองเพราะเราเป็นวงการเล็กๆเราช่วยได้แค่เล็กๆนิดๆหน่อยๆ
โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมกราบขอร้องแล้วกันท่านผู้มีอำนาจผู้ใหญ่ทั้งหลายลดอัตราลงเลยครับอันไหนวิธีไหนที่มันไปไม่ได้มันทำให้เตียงเต็ม อ่ามันทำให้คนต้องไปเดินแล้วล้มตายอยู่ข้างถนนเนี่ยอย่าไปยึดติดมันเลยนะครับวิธีอะไรก็ได้เอาหมดนะครับประเทศไทยก็จะรอดนะครับไม่จำเป็นต้องไปยึดติดว่า ถามหน่อยผมถามหน่อยมองความเป็นจริงถ้าวิธีที่เรายึดติดอยู่มันไปไม่ได้ทำไม่ได้ใช้ไม่ได้เนี่ย ท่านจะคงใช้วิธีเดิมๆมันก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆไงมันก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนวิธีการที่มันดีกว่านี้หรือว่าหาวิธีเอามันทุกรูปแบบทำให้ประชาชนรอดพอแล้วนะครับที่สำคัญคือวิธีเราเนี่ยประหยัดงบประมาณที่สุดแล้วน้ำขวดไม่กี่ตังค์นะครับเพราะ คุ้มครองได้ทั้งครอบครัวอ่าครับ
ครับ ครับวันนี้อาจารย์จะเริ่มทำเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะดูอาจารย์ทำพิธีกันนะครับ
ครับผมครับผม ครับ
อาจารย์กำลังเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ สิ่งแรกคืออาจารย์จะอาราธนานะครับ
อันนี้จะอาราธนา ปกติถ้าในสายเราอ่ะธูปจะห้าดอกอาราธนาพระบารมีศรีอริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าอันนี้เราจะอาราธนา
ครับ
อ่าพระพระพุทธสี่ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระรัตนตรัยก็เราธูปสามดอก
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเมนะโมพุทธายะสาธุ พระวิโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอาติกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสาธุ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาสโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพวตีตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา
ครับ การทำน้ำมนต์เนี่ยนะครับ ที่อาจารย์หนุ่มทำเนี่ย เราทำวัตถุประสงค์ก็คือช่วยพี่น้องนะครับคนไทยนะครับเพื่อวันหนึ่งนะครับจะได้ถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวิธีการช่วยชาติแบบง่ายๆนะครับและได้ผลจริงนะครับเราทำทั้ง วิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับทำน้ำมนต์ไปตรวจนะครับให้มีผลึกนะครับอย่างที่ญี่ปุ่นทำนะครับเราพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อช่วยชาติถ้าผู้ใหญ่นะครับบ้านเมืองเรานะครับสดับตับฟังนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับไม่เปลืองงบประมาณและได้ผลดีนะครับเป็นวิธีใหม่ นะครับอย่างเมื่อวานเนี้ยเห็นไหมครับเราไปโรงพยาบาลดำเนินนะครับเราก็ไปช่วยนะครับแม่ค้านะครับที่ทำตลาด ทำเขาเรียกอะไรขายของอาหารตามสั่งเห็นไหมครับเขาเจ็บคอเห็นไหมฮะอาจารย์ก็จับตัวไม่ได้เพราะผิดกฎก็เลยขอแค่ถ่ายรูปมา พอถ่ายรูปมาเห็นไหมฮะก็สามารถใช้วิธีการ ทำให้หายจากรูปภาพได้อันเนี้ยเป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับในการรักษาคนโดยการใช้รูปซึ่งเรามีประสบการณ์แล้วนะครับในการรักษาผู้ว่าจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งนะครับที่เป็นโรคโควิดนะครับที่หมอบอกว่า Amazing นะครับนี่แหละครับวิธีเนี้ยเป็นวิธีหนึ่งซึ่งเราลองแล้ว นะครับลองมาเรื่อยลองมาจะ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับช่วยพี่น้องได้หลายพันครอบครัวแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับ ว่าพวกเรานะครับ จะลองลดอัตราลงนะครับ แล้วก็มาใช้วิธีนี้นะครับ ช่วยพี่น้องเห็นไหมครับ น้ำเนี่ยก็หลั่งไหลมานะครับ จากลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับ นะจากครูบาอาจารย์เองท่านก็ช่วย เพราะว่าการทำบุญอะไรก็ตามนะครับ คงจะไม่สูงสุดเท่ากับช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ มากกว่าปล่อยนกปล่อยปลาเป็นล้านๆตัวนะครับ เพราะมนุษย์เราเนี่ยเป็นที่อิจฉาของเทพพรหมองค์อินทร์เทวดานะครับ เราทำบุญได้ เราใส่บาตรได้ เรานั่งสมาธิได้ เราสวดมนต์ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือวิธีหนึ่งที่เรา
ชินะ
ใช้นะครับ
เวนะหิตุปัตโว ธัมมานุภาเวนะหิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะหิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโต จารามิชินะปัญชเลติ
สาธุ ตอนนี้อาจารย์จะทำพิธีตรวจพุทธคุณนะฮะของน้ำมนต์แต่ละขวดนะครับ วิธีทำนะครับ อาจารย์นะฮะดูที่แขนอาจารย์นะครับ เห็นไหมฮะ ขนลุกเป็นหนามนะครับ นั่นหมายถึงพลังพุทธคุณนะครับ มาแล้วนะครับ พลังพุทธคุณอันนี้นะครับ อาจารย์สามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะครับ โดยการถ่ายแตะให้ท่านที่ข้องใจอยากสัมผัสได้นะครับ หลายคนนะครับมีเป็นร้อยร้อยรายนะครับ ที่สัมผัสพุทธคุณไปแล้ว ลองติดตามทั้ง อี พี นะครับฟ้าดินดำนะครับ เรื่องถ่ายพุทธคุณ นะครับ แบบ แบบนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ ครับอาจารย์ตะกี้พิธีเสร็จแล้วนี่อาจารย์ทำอะไรเพิ่มจากมือถือครับเนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นการอัญเชิญพระบารมีพระองค์ปราบมารเบื้องล่างของสายสัญญาบารมีพุทธศรียเมตไตรนะครับโดยการจารอัญเชิญใส่กองขวดน้ำมนต์เพื่อให้พระองค์ท่านปกร่วมอีกทีหนึ่งกำกับเข้าไปอีกทีให้มีพุทธานุภาพที่แรงสูงสุดที่สามารถว่าดื่มแล้วไล่เชื้อได้เลย
ครับผม
นะครับนอกจากการป้องกันคือต้องแก้ไขด้วยครับ
อ๋อนี่อาจารย์ทั้งกันทั้งแก้เลยนะครับ
ใช่ใช่อย่างเมื่อวานที่เราให้ดื่มนั่นก็น้ำที่มีพุทธานุภาพองค์ปราบที่พี่พี่วันท่านดื่มแล้วดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับผม
ก็ต้องจานให้ใส่แล้วกรอง
ถ้าใครสนใจเรื่องพี่วันนะครับก็ติดตามนะครับฟ้าดินดำนะครับเรื่องเอ่อ จับพุทธคุณแบบถ่ายพลังนะครับ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับลองเข้าไปตามดูนะครับทุกอย่างมีความจริงมีหลักฐานหมดนะครับ
นี่ต้องใช้สมบัติจานอ่าโอเคแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแตะได้
อาจารย์ครับ ใช้เวลาเพียงแค่นี้หนึ่งครับอาจารย์
โอ้
โอ้โหอาจารย์ขนลุกเหมือนเดิม
อย่างแรงเลยปื๊บเลยเมื่อกี้แค่อังอังเดี๋ยวนี้วิ่งใส่ตัวเลย
เห็นไหมเห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่แหละ โอเคครับ
เออ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับพี่น้องชาวดินแดงห้วยขวางนะครับเราจะรอดกันไปด้วยกัน
คง